เดี๋ยวมาดูความเสียหายของคันนี้กันนะครับ ความเสียหายนะครับ ระบบช่วงล่างต่างๆ ลูกค้าที่มาให้ผมดูแลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเอออะไรมันเสียหายบ้างนะครับ เรา เปลี่ยนตามหน้างานเราเปลี่ยนเฉพาะที่มันเสียนะครับ ให้ งบค่าใช้จ่ายให้มันน้อย หรือแก้ให้มันตรงจุดแล้วงานจบแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูนะครับหลักๆเลยนะ จะมีลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อนี่ ที่มันดังแล้วมันหอนนะครับ อันนี้ดังนะครับ ลูกปืนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นคู่ แล้วก็ลูกหมาก ปลายแขนเหล็กนะครับ จะเปลี่ยนให้เป็นคู่ นะครับ แล้วก็อื่นๆผมพยายามเช็คดูให้นะ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรยางหุ้มเพลาข้างในนู้นนะรู้สึกว่ามันจะมีขาดนิดๆนะแต่ไม่ถึงกับเยอะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดีกว่านะครับไหนๆก็มาหาผมแล้วนะครับด้านในนะแต่อันนี้ยังโอเคอยู่ไม่ขาดนะครับ พวกลูกหมากตัวนี้ยังแน่นอยู่นะ ยางกันโคลงแน่นอยู่แต่อันเนี้ยฝั่งนู้นนะเออ ยางมันขาดมันบี้แล้วก็มาชนหากันนะครับมาชนหากันเดี๋ยวไปดูกันนะครับลูกหมากตัวนี้มันยังแน่นอยู่นะลูกหมากแน่นอยู่นะครับความเสียหายยางกันโคลงยังแน่นอยู่นะครับด้านใน ยางกันโคลงด้านในนี่ ยังแน่นอยู่แล้วก็ ลูกหมากเออ ลูกยางก้อนเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้นะครับ กับยางตัวนี้นะครับ หมากปีกโน้ตนะครับสองตัวเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้คุณดูเอานะครับเหล็ก เหล็กมันโดนกันคุณเห็นไหมเอ่ย นะครับเนี่ยเหล็กเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันโดนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นคู่เห็นไหม เนี่ยเหล็กเนี่ยมันโดนกันปกติมันจะเป็นยางนะ ยางฝั่งนู้นอ่ะ เนี่ยมันไหล เห็นไหมมันไหล มันไหลเอามาฝั่งนี้นะครับมันไหลมาฝั่งนี้อ่ะผมจะเปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับ ปีก บูทนะครับบูทลูกหมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับ แล้วก็ อื่นๆมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็ หลักๆเลยนะผมจะเปลี่ยนให้เป็นคู่ลูกปืนล้อเป็นคู่นะครับ พวกนี้ก็ปกติอยู่นะครับ อันนี้โชว์เขาแต่งมาแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ลูกปืนล้อ นะครับ ลูกหมากตัวนี้จะเปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับผมแล้วก็ยางหุ้มเพลาผมจะเปลี่ยนตัวในนะครับเป็นคู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังลูกปืนล้อนะครับ นี่ฟังเสียงเอา นะครับ ลูกปืนล้อด้านหลังเนี่ยแตกคู่หลังเลยนะครับคู่หลังแล้วก็เอาง่ายๆลูกปืนล้อเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยสี่ล้อนะครับ แต่เนี้ยลูกค้าขับเงียบแน่นอนนะครับ แล้วก็ยางนะครับลูกยางพวกเนี้ยแตกหมดแล้วนะเห็นไหม เนี่ยไอ้ยางหูโชกอะไรพวกเนี้ยแตกหมดแล้ว แล้วก็ลูกยางต่างๆขาดเป็นบางตัวแล้วเดี๋ยวผมจะโละทิ้งให้ใหม่หมดเลย ทุกตัวเลยนะครับบูทสิบสี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมจัดเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับเดี๋ยวผมจัดเปลี่ยนให้ใหม่ บูทสิบสี่ตัวไม่เหลือแน่นอนนะครับ เห็นบูชโชคไหมนะครับ บูชโชคแตกกระจายหมดแล้วนะครับ แตกกระจายหมดแล้ว ฝั่งนู้นนะขาดเป็นบางตัวนะครับ ผมจะโละทิ้งให้ใหม่หมดเลยนะครับ ฟังเสียงลูกปืนล้อนะครับ โอเค ลูกปืนล้อหลังคู่ละที่แน่ๆนะครับ ลูกปืนล้อหลังคู่ แล้วก็เสียงที่มันดังก็แก๊กก็แก๊กนะเห็นเห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยบูทมันไหลมันมาโดนเหล็กโดนกันนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันที่อาการเสียงดังกิ๊กกิ๊กกักกักกิ๊กกักกักที่ลูกค้าบอกครับ คันนี้ดูนะครับบูทอันใหญ่จะขาดอยู่แล้วนะเห็นไหมเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ บูทก้อนใหญ่ เห็นไหมเอ่ยนะครับบูทก้อนใหญ่เดี๋ยวลื้อมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นชัดเจนนะครับผม บูทเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ดูเขาลองมาบูทนี่โอเค ฝั่งนู้นนะแตกเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ท่อคอถังเดี๋ยวเช็คดูให้นะครับ พวกสายน้ำมันเบรกเดี๋ยวดูให้นะครับ พวกสายน้ำมันเบรกปกติ โอเค รายการซ่อมก็บูชสิบสี่ตัวไม่เหลือนะครับ บูชสิบสี่ตัวนะครับ ยางกันโคลงกันโคลง เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ด้านหลังนะ ข้างหน้าก็อาจจะเป็นบางจุดเท่าที่ผมเห็นนะครับผม อันนี้คือเบ้าโช้คนะครับ เบ้าโช้คลูกปืนเหมือนมันหมุนแล้วมันฝืดๆแล้ว ลูกปืนคล้ายเหมือนมันแห้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเบ้าโช้คให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนให้นะครับ ที่ได้ใช้ยาวๆนะครับ ออกมาพิจารณา แต่โช้คนี่ผมไม่ได้ทำนะ โช้คไม่ได้ทำนะครับ ออกมาพิจารณาเบ้าโช้คนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลื้อข้างหลังกันดูกันนะครับ บูทสิบสี่ตัว ผมได้ลื้อออกหมดแล้วนะครับ นี่ชุดสิบสี่ตัวทั้งหมดเลยนะครับ คานใหญ่นะครับ คันนี้จะมี เอ่อ หูหิ้วโช้คด้วยนะ นี่หลุดออกแล้วนะครับ หูโช้ค เดี๋ยวผมเดี๋ยวต้องเอาไปเทียบบูทก่อนว่ามันจะมีไหม หรือว่าจะทำอะไรได้นะครับ อย่างนั้นงานไม่จบแน่นอนนะครับ หูโช้คนะครับ หูโช้ค โอเค บูทต่างๆ ก็ดูกันเอานะครับ นี่ปิ้นออกมาด้านนอกนี่ มันเลยดังก๊อกแอ๊กก๊อกแอ๊กก๊อกแอ๊กไอ้พวกนี้ยางกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงไอ้ยางกันโคลงนะครับ ยางปลายกันโคลงนะครับ CK2 จะมียางปลายกันโคลงนะครับ ยางปลายกันโคลงกับยางกันโคลงนะครับ ของ E-Car จะเป็นลูกหมากนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มขาดจะขาดอยู่แล้วนะครับ บูทสิบสี่ตัวนี้เห็นกันไหมเนี่ยรอยเนี้ย เห็นไหมเนี่ยจะขาดอยู่แล้ว เหลืออยู่นิดเดียว นะครับ เหลืออยู่นิดเดียวเนี่ยบูทบูทตัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดเลย โละทิ้งให้ใหม่หมดเลยนะครับบูทสิบสี่ตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดูเอาครับ แยะหมดแล้ว ฝั่งนี้ต้องได้ตัดน็อตทิ้งด้วยนะครับสนิมมันกินต่อไม่ออกนะครับน็อตตั้งศูนย์ไม่ไม่ใช่ปัญหา นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนน็อตตั้งศูนย์ให้บูทมันมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ นี่ดูครับ หูโช้คไปหมดแล้วหูโช้คอันนี้เดี๋ยวผมไปหาบูท เทียบก่อนน่าจะมีนะ นะครับอันนี้ก็ใกล้จะไปแล้วนี่ แตกแยะแล้วดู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 ช่วงนี้ นะครับบูทสิบสี่ตัว ก็ลูกปืนล้ออย่างที่ผมบอกนะครับลูกปืนล้อต้องเปลี่ยนเป็นคู่นะครับลูกปืนล้อเปลี่ยนเป็นคู่ ดังเสียงหอนนะครับก่อนที่ผมจะรื้อให้ดูเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยครับเดี๋ยวพวกแม่ปั๊มเบรกนี่ก็เปลี่ยนเอาง่ายๆชุดหลังเปลี่ยนเก็บหมดหมดเลยอะไม่เหลืออะไรละนะครับผม ไม่เหลืออะไรละเดี๋ยวมาดูนี่ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรละถ้าเรารื้อสิบสี่ตัวเนี้ยหมดแล้วไม่เหลืออะไรละนะครับ บูชสิบสี่ตัวก็คือคานใหญ่สำคัญคือคานใหญ่รื้อเยอะหน่อยนะครับเราก็มาไล่พวกชุดน้ำมันบงน้ำมันเบรกอะไรกันใหม่นะครับพวกผ้าเบรกยังโอเคอยู่นะผ้าเบรก ผ้าเบรกถือว่ายังใช้ได้อยู่อีกนานนะครับผม แล้วก็สายอะไรต่างๆก็พยายามดูให้นะครับ สายเติมน้ำมงน้ำมันอะไรพวกนี้เดี๋ยวดูให้ถ้ามันแตกร้าวก็เราก็เปลี่ยนกันไปอันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าโช้คนี่ผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมแค่เอามาดูไอ้หมุนดู ไอ้ลูกปืนมันเริ่ม มีเสียงบ้างละนิดหน่อยนะครับอันนี้แค่ โช้คนี่ก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาเบ้าโช้คให้ข้างนึงก่อนมันหมุนแล้วมันสะท้านมือไงไม่รู้ นะครับแล้วก็บูทก้อนนี่ บูทก้อนผมจะเปลี่ยนให้เป็นคู่เลยนะ บูทก้อนเนี่ยฝั่งไหนว่ารวม นี่ฝั่งนี้หลวมนะครับ ฝั่งนี้หลวมยางมันแข็งหมดแล้วยางมันแข็งหมดแล้วแล้วก็ฝั่งนี้นี่เห็นไหมที่มันปิ้นออกมานะครับที่มีอาการเสียงดังนะครับอันเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นคู่อยู่แล้วนะครับซ้ายขวาลูกยางก้อนก็ซ้ายขวาลูกหมากนี้ยังแน่นอยู่นะลูกหมากยังแน่นอยู่เลย นะครับแล้วก็ยางหุ้มเพลา ยางหุ้มเพลา มันเริ่มจะขาดแล้วนี่นะครับ เริ่มจะขาดเรารู้อันเนี้ยเราเปลี่ยนไปเลยนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าจระบีหายนะครับส่วนใหญ่ที่ยางหัวเพลาที่มันเสียส่วนใหญ่ที่จะเป็นเออขาดก่อนแล้วก็น้ำเข้าจระบีหายนะครับแต่นี้เหล็กกับเหล็กสีกันหรือน้ำมันเข้าผสมกันนะครับไม่มีอะไรหล่อลื่นก็จะดัง บล็อกบล็อกนะครับอันนี้ก็ปกติดีอยู่ เออลูกปืนล้ออย่างที่ผมบอกครับที่ที่ที่หมุนให้ดู ดังนะครับ คันนี้เท่าที่ผมไปลองขับดูก่อนที่ผมจะ เออหรือเนี่ยเสียงหอนอะชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็อาการเสียงดังออดออดแอดแอดออดออดแอดแอดเนี่ยนะพวกชุดหลังนั่นเลยครับเปลี่ยนหมดจบแน่นอนเงียบกริบนะครับผม เงียบกริบนะครับอย่างอื่นชุดหน้าก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีอยู่ประมาณนี้ลูกหมากคู่นะครับลูกยางก้อนปีกนก ลูกยางบูทก้อนเนี่ยปีกนกนะครับแล้วก็บูทตัวนี้เปลี่ยนเป็นคู่นะครับซ้ายขวาผมเปลี่ยนเป็นคู่อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นคู่นะครับตัวในติดกับเกียร์นะครับคู่ ปืนล้อเป็นคู่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นคู่ไปเลยนะครับยาง มันแข็งหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นคู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมาดูข้างหน้าอีกหน่อย หน้าพวกผ้าเบรกนี้ยังหนาเตอะเลยนะครับยังหนาอยู่เลย นะครับพวกนี้ยังแน่นอยู่นะแน่นอยู่ ไอ้ยางรัดกันโคลงหรือยางนรกยังแน่นอยู่โอเคเลยยางกันโคลงเนี่ยดูโยกอย่างเงี้ย มันใช้ได้นะครับโยกอย่างเงี้ยถ้าทำไม่ไปโอเคเลยยางกันโคลงนี่ยางรัดกันโคลงหรือยางนรก ที่เขาเรียกกันนะครับ ข้างในนี่นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ ยังแน่นอยู่นะโอเคอยู่ยางนรกก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับผม ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับยางนรกยังแน่นอยู่อันนี้ก็ยังแน่นอยู่ นี่ยังแน่นอยู่นะ ยางแขนเหล็กแล้วก็ยางพวกยางหุ้มเหล็กยังโอเคอยู่ นะครับ นี่ยาง ผ้าเบรกยังหนาอยู่โอเค ก็ประมาณนี้รายการซ่อมก็มีประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับ บูชสิบสี่ตัวนะครับ เพิ่มเติมบูช บูชเอ่อ หูโช้คนะครับ อีกสองตัวนะครับสิบสี่ใช่ไหม สิบห้า สิบหก สิบหกตัวแถมมาอีกนะครับผม เนี่ยเรานับได้เลยบูทสิบสี่ตัวนะครับสอง สี่ หก นะครับหกละมามานับตัวเล็กอีก แปด สิบ นะครับสิบสองนะครับแล้วก็ตัวนั้นอีกหนึ่งนะครับแล้วก็สอง ก็เป็นสิบสี่แล้วก็เพิ่มมาหูโช้คอีกนะครับ แล้วก็ยางกันโคลงยางปลายกันโคลงนะครับเราจะมีแม่ปั๊มเบรกนะครับแม่ปั๊มเบรกลูกปืนล้อ นะครับคู่นะครับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับ ทุกอย่างเลยข้างหลังนี้หมดเลยไม่เหลือละเกลี้ยงตับเลย โอเคครับคลิปนี้ขอจบไว้ประมาณนี้นะครับ การรื้อเปลี่ยนอะไรทุกชิ้นที่เรารื้อที่เราสมควรที่จะเปลี่ยนดีกว่านะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานเสียงตัวนี้เงียบแน่นอนรับประกัน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ